กราบสวัสดีครับ พบกับช่องรีวิวกำเมือง by Kalum แฮมแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าฟุตบอลเช่นเคยนะครับ มาโวยกว่าที่คิด ราคามันล่อตาล่อใจนี่เนาะคอนเซปต์โอเคครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าฟุตบอล Adidas นะครับ เหมือนรุ่นเนี้ยผมจะเคยรีวิวไปละ แต่นี่เป็นสีใหม่เนาะเป็นรองเท้า Start Copa Pure สอง นะครับลีกนะครับ FG เนาะอ่าไซส์ สิบเอ็ด ยู เอส นะครับ สิบจุดห้า ยู เค เนาะแล้วก็ถ้าเป็นเซนติเมตรจะเป็นเก้าเซนติเมตรนะครับ สีม่วง เออ สีแดง เขาเรียกชาเลตนะ มีขาวเนาะนะครับ ลองไปดูกันว่าเป็นสีแดงแบบไหน คอนเซปต์รองเท้าสีแดงเนาะไปดูทางไหนได้เลย เปิดกล่องออกมานะครับ จะมีใบ cer รับประกันว่าเป็นของจริงนะครับ ของแท้เนาะ Adidas นะครับเป็นรองเท้าใส่ control นะครับ ตัวนี้ โอเค รองเท้า ADIDAS Copa Pure สอง นะครับ ตัวลีกเนาะ ตัวรองบวยนะครับ สีเหมือนคล้ายๆสีแดงเลือดหมูนะครับ แล้วก็แถบ Adidas สีขาวเนาะ แล้วก็ยังมีสีเขียวมะนาวนะครับ โอเค เอามารีวิวกันเลยนะครับ ตัวเทคโนโลยีเงี้ยผมเคยอู้ไปละในในรองเท้ารุ่นเนี้ยซึ่งเป็นสีขาวดำแดง Solar Red เนาะอาจจะมาย้ำกันแถมกำโดยที่รายละเอียดตะใดเนาะครับ โอเคครับ ADIDAS Copa Pure สอง เนาะตัวลีกนะครับ ตัวลีกตัวเนี้ยหน้าเท้านะครับ ตรงตะเข็บตรงเนี้ยครับ ถึงตรงเนี้ยจะเป็นหนังแท้นะครับ หนังแท้แบบฟูนุ่มเลยนะครับนี่ครับ ส่วนข้างเท้าด้านนอกนะครับ แถบ Adidas แล้วก็ข้างเท้าด้านในตัวนี้ครับ จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ส้นเท้าด้วยนะครับ ส้นเท้าจะมีเกาะกันกระดูกส้นเท้านะครับ แล้วก็มีกา Adidas เป็นสีเขียว เขียวมะนาวเนาะด้านหลังจะมีตัวหนังสือปั๊มบอกว่า Copa Pure เนาะนะครับ ตัว upper ตัวเนี้ยครับ ที่มันเป็นตัวหนัง แต่ด้านหน้าเนาะสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนอีกสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นหนัง สังเคราะห์นะครับ จะทำให้มีน้ำหนักเบานะครับ เบาขึ้นมากเลย ชุดพื้นนะครับ ชุดพื้นเป็นปุ่ม FG นะครับ จะเป็นปุ่มครึ่งวงกลมเนาะ เป็นสีขาวแล้วครับ ตัวปุ่มจะเป็นสีเขียวมะนาวเนาะ มีโลโก้ Adidas นะครับ อ่า ซอบด้านใน ซอบด้านในนะครับ เห็นก็ มันจะเขียนว่า โคป้า แล้วก็เพียวนะครับ ไม่ได้ออกมานะ ซอบก็ถอดได้อยู่นะครับ ลิ้นรองเท้า จะมีตาโลโก้ Adidas นะครับ ตัวนี้ ไปเดินดู มานะครับ ลดราคาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เอ่อ เห็นละราคามันล่อตาล่อใจละ ของใกล้จะหมดละ ก็เลยคิดว่าเอาไอ้ตัวสีขาวเนี่ย น่าจะเก็บไว้ดีกว่า ส่วนเอาไอ้ตัวเนี้ย มาใส่เตะ ดีกว่า ประมาณนี้ครับ สีจี๊ดจ๊าดมาก โอเค มาดูแหมข้างหนึ่งครับ ตัวนี้จะมีราคาบอกอยู่เนาะ ราคาก็ตัวตัวลีกตัวเนี้ย ของ Adidas เนี่ยจะมีอยู่ สี่ เกรดเนาะ เกรดแรกจะเป็น Elite โซน Elite ขึ้นไปนะครับผม น่าเป็นตัวตัว Elite ตัวท็อปเนาะ แล้วก็จะเป็น ตัวรองท็อป มันฮ้องว่าตัวโปร แม่นก็ฮะ ถ้าจะแม่นครับ ตัวโปร แล้วก็ ตัว รองจากโปรจะเป็นตัวลีกนะครับ ถ้าถ้าถ้าบัจเจโปรพิมพ์มาบอกกันด้วยว่าเป็นอะไร แล้วก็สุดท้ายเป็นคลับนะครับ ราคาที่ ในป้ายคือเท่านี้นะครับ ที่ได้มาน่าจะ เกิน ห้าสิบอะครับ มันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เนาะ ผมไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ ใช้งานได้ยาวๆครับ สายใช้งานเนาะ ข้างเท้าด้านในจะมันมันจะมีเทคโนโลยีที่เขียนว่า Pure Touch นะครับ Pure Touch ตัวนี้ครับ ไว้สำหรับในการจับบอลเป็นสาย control เนาะ มีปุ่มตัวเนี้ยที่มันไว้สำหรับสัมผัสบอลโดยที่แบบช่วยนิดหน่อย ช่วยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แถม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฝีเท้าตัวเก่า <laughs> โอเค ตอนนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ เทคโนโลยีต่างๆเนาะ นี่ผมจะมาให้ดูความสวยงามของหนังแล้วก็สีนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิวรองเท้าเพียงเท่านี้เนาะ คลิปต่อไปจะเป็นรองเท้ายี่ห้ออย่าง แต่น่าจะเป็นรองเท้าสตาร์ท หรือรองเท้าฟุตบอล หรือรองเท้าฟุตซอลเนี่ยแหละครับ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการซื้อคนเดียวมาทำคลิปนะครับ ส่วนมี เอ่อ สมาชิก เอ่อ สมาชิกแบบเพิ่นว่ามีพี่ มีพี่ๆที่คอมเมนต์ว่าอยาก อยาก อยากลองให้ขอรีวิววิงนะครับ วิงผมกำลังศึกษาข้อมูลนะครับ ผมกลัวว่าซื้อมาแล้วผมใส่บ่ได้เนาะ วิงมูเก้นโปรนะครับ ตัวโปรอ่ะ เพิ่นว่าเท้าบานของผม เท้ายังบานเลย ผมกำลังดูก่อนครับว่าคนเท้าอย่างผมเนี่ย ซื้อมาใส่แล้วมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามกันนะครับว่าเป็นจะไดเนาะ โอเค ขอกราบสวัสดีครับ